ถ้ารู้จักญาดีๆค่ะ ก็ชอบร้องไห้กับทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ ก็หัวเราะก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเป้าหมายของชีวิตก็อยากมีครอบครัวอยู่แล้ว
เออ
การเลี้ยงลูกยุคนี้จะต้องแบบมี mindset อะไรกันบ้าง เป็น topic ที่คุยกันบ่อยมากๆเลยค่ะ always always deep talk ค่ะ ถ้าคุยเรื่องแบบถ้าเราจะมีครอบครัวกัน การเติบโตของมนุษย์มันสำคัญ เป็น topic ที่ไม่เคยคุยกันเล่นๆ เอาเอางานแต่งงานให้ได้ก่อน
เรียกว่าทำเอาหลายๆคนเอ็นดูกับภาพที่นางเอกสาวญาญ่าอุรัสยา สเปอร์บันด์อุ้มลูกเพื่อนแล้วน้ำตาแตก และพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าถ้าเป็นลูกของตัวเองจริงๆ จะขนาดไหน แถมก่อนหน้านี้หวานใจพระเอกหนุ่มณเดชน์ คูกิมิยะ ก็ออกมาอวยแฟนว่าถ้าเป็นแม่ต้องเป็นแม่ที่ดีแน่นอนล่าสุดได้เจอสาวญาญ่าในงานเปิดตัวแคมเปญ Norwegian Thai Taste วัตถุดิบอันล้ำค่าสู่อาหารไทย สี่ ภาค เจ้าตัวก็ได้เผยถึงเรื่องนี้ว่าแอบงงตัวเองเหมือนกันที่ร้องไห้ คาดตัวเองในอนาคตน่าจะอินมากกับการเป็นแม่ พร้อมยอมรับคุยกับณเดชน์เรื่องลูกบ่อยและจริงจังมาก ว่าตอนนี้ต้องเตรียมตัวอย่างไร และวางแผนฝากไข่ปลายปีนี้ด้วย พร้อมเคลมตัวเองเป็นพยาบาลที่ดีมาก เป็นมือขวาให้แฟนหนุ่มในช่วงรักษาตัวอย่างดีที่สุด แหมมีพยาบาลส่วนตัวแบบนี้หายไวแน่ๆใช่ไหมคะ
โอ้ ไม่รู้ว่างงตัวเองมากเลยค่ะ จริงๆเอ่อเพื่อนที่สนิทในในในชีวิตของย่าค่ะ มีแค่แบบสองคนค่ะที่มีลูกไปแล้วแต่ว่าเขามีลูกช่วงโควิด
ค่ะ อืม
ก็เลยเราไม่ได้เจอน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วเหมือนแบบจ๋าก็คลอดลูกแต่เราอยู่ที่นี่แล้วเป็นลูกของเพื่อนคนแรกที่ได้อุ้มตอนที่เขายังแบบแบเบาะ ใช่ก็เลยแบบ <gasps> oh my god แบบรู้สึกว่าแบบ yeah connect ยังไงก็ไม่รู้ก็เลยร้องไห้
วินาทีสัมผัสแรก
ค่ะก็รู้สึกว่าแบบ tiny human like แบบแบบมนุษย์ตัวเล็กๆ
กับหลานเราเนี่ย
ก็เลยรู้สึกว่าแบบเงอ
ทั้งเออ
ว่าเพราะว่าทุกคนบิวด้วยแหละอยู่ข้างๆอะแต่ไม่ว่าก็ฮือใส่เอาจริงๆนะคะเหมือนแบบคนในบ้านหรือว่าครอบครัวค่ะ
อ๋อ
พี่สาวก็ยังไม่ได้มีลูกอะไรอย่างเงี้ยเหมือนมันเป็น baby คนแรกที่เราได้อุ้มที่มาจากแบบกลุ่มที่อยู่ในชีวิตเราที่ที่เป็นคนที่สำคัญสำหรับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ you know
ลองไปทดลองเลี้ยงหรือยังคะ
อ๋อไม่ค่ะแบบชั่วคราวได้
อ๋อ
แต่ว่าถ้าให้เลี้ยงทั้งวันอ่ะไม่เอา
มีคนมาถามเยอะไหมเกิดอะไรขึ้นทำไม
ไม่ค่ะ เอาจริงๆแบบแบบถ้ารู้จักญา ดีๆค่ะ ก็เป็นคนที่ชอบร้องไห้กับทุกอย่างอยู่แล้วค่ะ ก็หัวเราะก็ร้องไห้อะไรอย่างเงี้ย
เออเออแล้วอนาคตมองไว้ไหมว่าลูกย่าจะต้องเป็นเบบีที่น่ารักมากอ่ะเออ
ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยค่ะ แต่ว่าก็สุดท้ายแล้วนั่นนั่นก็คือแบบเป้าหมายของชีวิตก็อยากมีครอบครัวอยู่แล้วอือหือ
อืม
แต่พี่ณเดชน์เขาก็ชื่นชมบอกว่าย่าเป็นแม่ที่ดีได้นะ
เขาชมมา
Thank you.
ก็จริงๆเอ่อก็เป็น topic ที่คุยกันมาเรื่อยๆเลยค่ะ ว่าแบบถ้าคนที่แบบอายุเหมือนพวกเราที่กำลังตั้งใจว่าจะสร้างครอบครัวกันนะคะ วิธีที่ดีที่สุดในการเลี้ยงลูกในแบบยุคนี้จะต้องแบบมี mindset อะไรกันบ้าง เป็น topic ที่คุยกันบ่อยมากๆเลยค่ะ สักพักหนึ่งแล้วค่ะว่าแบบเราต้องศึกษาอะไรบ้าง
เออ
เราต้องแบบสร้างความมั่นคงในตัวเองเพื่อที่จะถ่ายทอดความรู้ต่อไปยังไง คือคุยกันมาเรื่อยๆอยู่แล้วค่ะ
ก็คือ deep talk ไปเลยเรื่องนี้
Yep, always always deep talk ค่ะ ถ้าคุยเรื่องแบบแบบถ้าเราจะมีครอบครัวกัน
เรียกว่าเราวางแผนไว้ทุกอย่างแล้วใช่ไหมคะ
รู้สึกว่าการเติบโตของแบบมนุษย์มันสำคัญค่ะ ก็เลยแบบแบบเป็น
อืม
topic ที่ไม่เคยคุยกันเล่นๆอะอือหือ
โอ้ มัน
ก็แสดงว่า
มันชัดเจนมันมั่นคงมาก
ก็แสดงว่า
ใช่ค่ะก็ก็ก็รู้สึกว่ามันเป็นมันไม่มันไม่ใช่
แน่นอนถ้า เออ
topic ที่แบบแม่เรามีกี่คนกันดีอะไรอย่างเงี้ยแบบแบบไม่ได้รู้สึกว่าอยากคุยแบบนั้นค่ะแล้วส่วนตัวค่ะ
เออเออ แล้วแผนอน แล้วแผนอนาคตนั้นน่ะมันชัดเจนมากขึ้นแค่ไหน
อืมสุดท้ายแล้วมันก็เป็นแบบแบบเป้าหมายสุดท้ายอยู่แล้วค่ะ
อือ
แต่ว่ายังไม่ได้ plan อะไรกันเลยค่ะ เอาเอางานแต่งงานให้ได้ก่อน
เอานี้ก่อน
วางแผนตั้งแต่ตอนนี้แล้วเนาะคือแน่นอนห้าปี
อือหือ หวังว่าค่ะ
หวังว่าหวังว่าลูก
ก็ก็คุยกันตลอดว่าแบบแบบใครจะเป็นคนแบบดูจากทรงแล้วใครจะดุกว่ากันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
เออ
ซึ่งก็น่าจะเป็นยาก
เออ
เอา
เนี่ยพอน่าจะค่ะ
ใช่แล้วเดี๋ยวเขาบอกว่า spoil แน่นอนเนี่ยลายนั้น
<laughs> เชื่อค่ะ
เราไม่แข่งกับคิมเบอร์รี่เนาะหรือว่าให้ขาดนั้นไปก่อน
โอ้ให้ให้ให้เขาไปก่อนก็ได้ค่ะ
พี่คุย เออ
ยังไม่ได้คุยกับคิมเรื่องนี้เลยค่ะ
เรามีการไปฝากไข่อย่างนี้เรามีคุยกันบ้างไหมหรือว่ามีการไป
อือหืออือหือ ก็จริงๆ ตอนที่ถ่ายหนัง Fast and Feel Love อะค่ะ จริงๆ topic ของหนังเรื่องนั้นนะคะ เกี่ยวกับเหมือนแบบแบบผู้หญิงที่โตแล้วแต่ยังแบบยังไม่ได้วางแผนชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือตั้งแต่เล่นหนังเรื่องนั้นน่ะก็คุยกับหมอไว้แล้วเลยว่าแบบเดี๋ยวจะไปฝากไข่ค่ะ
ทำให้เราวางแผน
เมื่อแบบรู้สึกว่า like mentally ready แบบ physically ready อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะก็จะแบบไปฝากไข่
เพราะว่าเมื่อเราพร้อมปุ๊บเราจะได้แบบเริ่มดำเนิน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วเรา plan ไว้ช่วงไหน
ปีนี้ฝากไข่ปีนี้ใช่ค่ะ
ปีนี้ อ๋อ <laughs> ช่วงช่วงช่วงไหน
ปีนี้ฝากไข่
ใช่ค่ะใช่ค่ะน่าจะปลายปีค่ะ
ปลายปี
เพราะตอนนี้ยังยุ่งอยู่
เราเตรียมสุขภาพยังไงบ้าง
อืมก็คุยกับเพื่อนๆว่าเขาทำยังไงกัน แต่ว่าเหมือนเขาก็บอกว่ามันก็ไม่ได้แบบแบบไม่ได้อยากให้แบบแบบสาวๆทุกคนรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่แบบแบบน่ากลัวหรือว่าต้องแบบ
น่ากลัว
plan อะไรเยอะแยะ มันมันไม่ได้ต้องทำอะไรมากแบบแค่อาทิตย์หนึ่งของชีวิตเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบวิทยาศาสตร์ข้างหลังสิ่งนี้คือยิ่งฝากไข่เร็วยิ่งดีแค่นั้นเองค่ะ
อย่างเราคุยเรื่อง
โตแล้วอ่ะเรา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 ต้องเริ่มคิดเรื่องแบบซีเรียสแล้ว
เออโตแล้ว
เรียเดทนิดนึงเป็นไงบ้างตอนนี้
ค่ะก็ก็ขอบคุณแล้วก็อยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้เขาเรื่อยๆค่ะจริงๆละครเวทีมันเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่สำหรับเขามากๆ ก็รู้สึกว่าทุกวันนี้พี่แบร์ก็ตั้งใจแบบแบบศึกษาฟังพอดแคสต์ทุกเช้าเลยค่ะ ว่าแบบทำยังไงให้ร่างกายหายเร็ว อะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบเขาก็พยายามให้ทุกอย่างแบบการ
เออ
recovery smooth ที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ค่ะ
ต่อบทกับเขาบ้างไหมระหว่างที่เขาพักฟื้นอยู่เนี่ย
อืมไม่ได้ต่อบทค่ะ แต่ว่าก็ฟังเขาแบบวอร์มเสียง
ร้องเพลง <laughs> แนวไหนคะโฮโฮตลอด
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ยังพยายามอยู่เรื่อยๆค่ะ
เออ ย่าก็เป็นกำลังใจที่ดีของเขามาก
ค่ะหนูถือว่าหนูเป็นพยาบาลที่ดีมากๆค่ะ
นี่ เคลมเลยเหรอ
เคลม
เออยังไงบ้างดูแลยังไงบ้าง
ก็คือพี่แม่เอ่ออุบัติเหตุมือขวา
ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ก็ทำอะไรได้ยากพอสมควรอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ก็เปิดขวดทุกอย่างให้
เออ
<laughs> เป็นมือขวาให้เขาอยู่ค่ะย่าแต่ว่าโชคดีมากๆ พี่แบร์เหมือนแบบ athletic wise อะค่ะเขาแบบเขาพร้อมพอสมควรก็เลยมือซ้ายแข็งแรงค่ะ
ค่ะ อืม
อ๋อ
อือหือก็แบบใช้ชีวิตได้ค่อนข้างปกติ
หรือเปล่า
ถ้าเป็นหนูหนูคงลำบากกว่าใช่ค่ะ
อืมอืม
เพราะว่าเราไม่ได้แบบเก่งทั้งสองมือในทุกอย่างเหมือนเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เจอลูกอ้อนเขาบ้างไหม
เหมือนเขาไม่อ้อนค่ะรอบนี้
หรอ
เพราะว่าเหมือนแบบเขาแบบ take responsibility
เออ
สุดๆ ว่าแบบเฮ้ฉันต้องแบบใช่ใช่ค่ะอืม
ต้องแข็งแกร่ง อืม เออ
ไม่ไม่มีแบบ
เออ
อะไรไม่มีเลยค่ะ
เออเออกลัวเราเป็นห่วงใช่ไหม
ไม่หรอกค่ะหนูว่ารู้สึกว่าแบบแบบด้วยจิตใจเขาว่าเขาอยาก
อืมอืม
ก็อยากหายแล้ว
จะแบบเขาอยากหายแล้วเลยเขาแบบ I'm okay I'm okay แบบทุกอย่างจะดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอือหือ
เลิศ
กลายเป็นไม่มีคนซักผ้าเลยไม่มีคนหิ้วตะกงตะกร้าไปซักผงซักผ้าแล้วว่า
ไม่ไม่ป้าสำรวยเป็นคนซักผ้าให้เราค่ะ
เลิศ <laughs> คุณป้าสำรวยเลย
<laughs> ใช่ค่ะ